สวัสดีครับท็อปยุทธนานะครับแอดมินเพจครูบาฉ่าย หรือแล้วก็ช่อง YouTube ครูบาฉ่ายคัมภีรปัญโญนะครับวันนี้ก็ เราจะมาพูดถึงที่มาก่อนที่เราจะได้ รับนะครับเป็นโล่ YouTube 100,000 Subscribe นะครับที่เราภาคภูมิใจนะครับในวันนี้
เริ่มต้นการทำช่อง YouTube ได้ยังไง
เริ่มต้นการ ทำช่อง YouTube หรือว่าเพจ ก็ตั้งแต่ที่ท็อปอยู่บ้านเลยนะครับก็ ทำธุรกิจ นะครับเป็นธุรกิจครอบครัว ก่อนที่จะเข้ามา เริ่มการปฏิบัติอะไรต่างๆนะครับตอนแรกท็อปก็ปฏิบัติมาก่อนนะครับก่อนที่จะมาเจอหลวงตานะครับแล้วก็มาเจอครูบาฉ่าย ก็ เริ่มปฏิบัติมาก็ไม่ได้มีครูบาอาจารย์นะครับก็ปฏิบัติมาก่อน แล้วพอมาเจอครูบาฉ่าย นะครับหลวงตาอย่างเงี้ยเราก็ชอบในการสนทนาของท่านนะครับแล้วเราก็นำ แนวคิดก็คือ เราคิดว่า สิ่งที่เราชอบในเรื่องนี้นะครับเรานำมานะครับ ทำเป็นคลิปสั้นๆ จับใจความแล้วก็ เผยแผ่ออกไปนะครับเพื่อที่จะให้ญาติธรรมทางบ้านหรือว่าคนที่ติดตามเราอยู่หรือเห็นเราอยู่อย่างเงี้ยเขาจะได้ประโยชน์ในจุดนี้นะครับก็เลยเริ่มทำเป็นคลิปสั้นๆไปลง แพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ครูบาฉ่ายก็อาจจะเห็นว่าเฮ้ยเราทำคลิปดีทำแบบว่าได้ใจความดีนะครับก็โทรมาบอกว่า ลองมา ทำเพจครูบาฉ่ายตรงนี้ไหมมันมีเพจอยู่แล้วก็น่าจะเป็นแม่ชีจันนะครับ น่าจะเป็นแม่ชีจันที่ทำอยู่ณตอนนั้นเขาก็เลยว่าได้เลยครับ อะไรที่มันเป็นแบบว่า ประโยชน์ท็อปก็อยากจะทำในจุดนั้นก็เลย ได้เข้ามาทำตอนแรกเป็นเพจครูบาฉ่ายก่อนนะครับแล้วก็ตัดคลิปสั้นเพราะว่าเรายังไม่ได้ไลฟ์สด ในตอนเริ่มต้นทำอยู่ที่บ้านนะครับ เราก็มีร้านทำร้าน ทำกิจการของตัวเองไปด้วยแล้วก็ทำคลิปธรรมะไปด้วยปิดร้านแล้วก็มานั่งสมาธิมา ฝึกอานาปานสติอะไรเงี้ยนะครับ หลังจากนั้นก็เลย ได้ทำคลิปมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจน เราปฏิบัติไปสัก พักหนึ่งอ่ะหลายเดือนนะครับ เราปฏิบัติไปปฏิบัติไปเนี่ยมันรู้สึกว่า มันเริ่มตรวจสอบตัวเองอะว่า เฮ้ย เราทำ ตรงไหนผิดไหม ผิดศีลไหมอะไรเงี้ยมันก็เลยไปจับที่ว่าเราขายเหล้าเนี่ย ผิดไหม เพราะว่า ในร้านมันจะมีพวกเหล้าเบียร์นะครับซึ่งมันไม่สามารถเอาออกจากร้านได้เพราะมันมีสัญญา เราทำเป็นแบบมันมีสัญญา กับบริษัทอยู่อะไรเงี้ย ถ้าเป็นร้านตัวเองก็อาจจะเอาออกไปได้แต่ก็อาจจะไม่ได้ขายยอดขายดีอะไรแต่ว่า เราไม่สามารถที่จะนำออกได้นะครับ ทีนี้พอถามหลวงตาไปหลวงตาก็บอกว่าอ๋อมันอยู่ใน4ข้อที่พระพุทธเจ้าห้ามก็คือเรื่องของขายสุรายาเมาขายชีวิต ขาย อาวุธสัตอาวุธอย่างเงี้ยขายยาพิษนะครับ เราก็เลยคิดว่าตรงนี้แหละที่มันทำให้ มันขัดกับการปฏิบัติของเรา มันรู้สึกไม่สบายใจเราก็เลยอยากจะลองไปหาทำอะไรอย่างอื่น ก็เลยคิดว่าไปขายน้ำหอมแล้วก็มีเสื้อผ้าอะไรเงี้ยตามตลาดนัดก็ไปมันก็ทำไม่ได้นะครับมันทำไม่รอดเพราะว่ามันมีเรื่องของ ฤดูกาลเนาะฝนตกอะไรเงี้ยมันก็ จะไปกลางร้านอย่างเงี้ยก็ไม่ได้กลางไม่แล้วมันก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วเราก็มีภาระด้วยนะตอนนั้น แล้วจุดเริ่มต้นที่จะได้เข้ามาอยู่วัดเนี่ยมันมีจุดพลิกผันอยู่นะครับก็คือช่วงนั้นเนี่ย เราก็มีความทุกข์นะครับ ก็ ถามเข้าไปในไลฟ์สดหลวงตาว่าหลวงตาครับ ถ้าเราจะทิ้งหนี้ ที่เรามีอยู่เนี่ยทิ้งหนี้ที่เรามีอยู่แล้วไปบวชชาติหน้าเราต้องกลับไปใช้หนี้ไหมเราจะหลุดพ้นไหมอะไรเงี้ยนะครับหลวงตาไม่ได้ตอบ แต่พอปิดไลฟ์สดหลวงตาโทรหาวิดีโอคอลมาเลยนะครับวิดีโอคอลมา บอกว่า เป็นหนี้เท่าไหร่ อะไรเงี้ย ก็ที่เป็นห่วงก็มีแค่รถคันเดียวครับอะไรเงี้ยนะครับก็ เดี๋ยววันที่เท่านั้นเท่านี้มาหาหลวงตาหน่อยอะไรเงี้ยหลวงตายังไม่ได้บอกอะไรนะครับ เข้ามาหาหลวงตาที่วัดอะไรประมาณนี้ เราก็เลย ตอนแรกตั้งใจว่า มากราบหลวงตาแล้วก็จะกลับนะ ก็ มาพอมาปุ๊บ หลวงตาก็ได้ให้ครูบาฉ่ายนะครับ มอบเงินปัจจัยเนี่ยนะครับเพื่อจะไปปิดหนี้ หลวงตาบอกเบ็ดเสร็จเลยว่า เงินนี้ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น เอาไปทำในสิ่งที่มันเกิดประโยชน์ต่อตัวเรา อะไรเงี้ยนะครับก็หลังจากนั้นก็ เขาก็ตัดสินใจในวันนั้นเลยก็คือมาอยู่วัดเลย ก็คืออยู่วัดเลยเสื้อผ้าก็เอามากระเป๋าเดียวแค่นั้นแหละก็อยู่ไปเลยนะครับจนถึงทุกวันนี้ก็กลับบ้านบ้างอะไรบ้างนะครับ หลังจากนั้น ได้เริ่ม หลังจากนั้นได้เริ่มนะครับทำช่อง YouTube ชื่อว่าครูบาฉ่ายตอนแรกนะครับณตอนแรกเนี่ย ครูบาฉ่ายเริ่มจากคนติดตามศูนย์เลยนะครับ ก็ ทำมาเรื่อยนะครับทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็มาด้วยจุดหมายที่ว่าอยากจะทำ สิ่งนี้เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อคนหมู่มากนะครับเราไม่ได้หวังด้วยซ้ำว่าจะมีคนติดตามเราเยอะนะครับเราก็ทำ ใครมีบุญวาสนาต่อกันคงได้เจอกันได้เห็นกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบ เราคิดว่ามันจะได้สร้างรายได้อะไรได้อะไรเงี้ยมันไปหวังตรงที่รายได้อันเนี้ยคือจุดพลิกเลย คือ พอมันเริ่มแบบ หวังมีความหวังแล้วมันไม่ได้ดังหวังเนี่ย มันจะเริ่มท้ออันนี้คือจุดสำคัญเลยนะครับจุดสำคัญเลยมันเริ่มท้อแล้ว มันเหมือนกับไปโฟกัสผิดจุดนะครับคืออยากจะมีรายได้อยากจะอะไรเงี้ยเริ่มท้อเริ่มลงคลิปอะไรไปเอ้ยทำไมมันคือเราคาดหวังว่าให้คนดูเยอะๆอะไรเงี้ยแต่มันแบบอ้าวไม่ได้ตามเป้ามันก็เลยรู้สึกว่าเริ่มท้อเริ่มจะอยาก จะหยุด เลิกทำแล้วก็คิดว่าบวชดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ทีนี้ พอมันได้สติขึ้นมา ก็ทั้งครูบาอาจารย์ก็ เราก็ฟังครูบาอาจารย์ซึมซับไปเรื่อยนะครับ มันได้สติขึ้นมาว่าอ้าว จุดหมายแรกที่เรามาทำเนี่ยมันทำเพื่อคนอื่นไม่ใช่เหรอ เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเนี่ย เราก็เลยเปลี่ยนการวางใจครับเอาจากจุดเนี้ยมาไว้จุดนี้ เราก็เลยทำไปเรื่อยๆ ทำจะได้ไม่ได้ก็ช่างมันสิอะไรเงี้ยเพราะว่าในจุดเริ่มต้นเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาหาเงินนี่เราตั้งใจว่าอยากจะมาบวชนี่ไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยวางใจใหม่แล้วก็ มันทำพอเวลามันทำเนี่ยมันทำด้วยความที่มันไม่มีความท้อมันจะขึ้นหรือมันจะลงเราไม่ได้ดีใจเราไม่ได้เสียใจกับจุดนี้ นะครับมันก็เลยวางใจเป็นกลางๆทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ในความเรื่อยๆนั้นน่ะความสม่ำเสมอความเสมอต้นเสมอปลายที่เราลงคลิปเรื่อยๆอะไรเรื่อยๆมันทำให้ ผู้ติดตามนะครับหรือว่าญาติธรรมเนี่ยเข้ามารู้จักหลวงตามากขึ้นครูบาฉ่ายมากขึ้นครูบาทุยแม่ชีเจิ้นหลวงตาหน่อยนะครับที่ ได้สนทนาธรรมในช่องYouTube ครูบาฉ่ายคัมภีรปัญโญเนี่ยนะครับ ก็จนณปัจจุบันนี้นะครับก็มีผู้ติดตาม 100,000 Subscribe นะครับก็ เราก็ ถามว่ามัน ได้โล่มาแล้วมันรู้สึกดีใจเลยไหม ครับรู้สึกว่ามันไม่ได้อลังการเวอร์วังอะไรเลย มัน เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งมากกว่าที่แบบเรารู้สึกว่า คนที่ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมเนี่ย 100,000 คนเลยนะที่ติดตามอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็นั่นแหละนะครับก็คืออยากจะ ฝากนะครับญาติธรรมที่แบบว่า ดู YouTube อยู่ในช่องครูบาฉ่ายคัมภีรปัญโญเนี่ยนะครับ ก็ฝากแชร์ออกไปนะครับเพื่อที่จะเผยแผ่นะครับ คำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับหลวงตาสินทรัพย์ครูบาทุยครูบาฉ่าย หลวงตาหน่อยแล้วก็แม่ชีเจิ้นเนี่ยนะครับให้คำสอนเนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ใน จิตใจของญาติธรรมของทุกคน
แล้วได้100,000ละ แล้วมุ่งหมายจะไปอีกถึงเท่าไหร่ยังไง
คือณตอนนี้นะครับเรามีคนติดตาม 100,000 คนนะครับเราก็ คือคาดหวังไหมก็ไม่ได้คาดหวังแต่ เราอยากจะให้จุดมุ่งหมายเนี่ยนะครับ ไปถึงเป็นล้านเลยเพราะว่ายิ่งมีคนติดตามมากเท่าไหร่คนจะได้เห็นธรรมะมากขึ้นเท่านั้น และที่สำคัญคือไม่รู้ครูบาฉ่ายรู้หรือไม่รู้ยังไงก็ไม่ทราบแต่ครูบาฉ่ายเขียนไว้ครับ ตรงนี้ ทำเป็นทานเนี่ยนะครับ ทำเป็นทานนี่คือเป้าหมาย ก็ไม่รู้ว่า ครูบาฉ่ายอาจจะรู้ณจุดหนึ่งหรือเปล่าที่เรา โฟกัสผิด แล้ววันนี้นะครับเพิ่งให้เซ็นวันนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นลายเซ็นของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับก็คือมีหลวงตาครูบาฉ่ายแม่ชีเจิ้นแล้วก็ครูบาทุยเหลือของหลวงตาหน่อยยังไม่ได้ให้เซ็นนะครับเดี๋ยววันศุกร์จะให้เซ็น เนี่ยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ มาเล่าถึงความเป็นมาแล้วก็ถึงความรู้สึกนะครับที่ เราได้รับ โล่รางวัลจาก YouTube 100,000 Subscribe ในวันนี้นะครับหวังว่า ในโอกาสภายภาคหน้านะครับโล่ทอง 1 ล้าน Subscribe อาจจะต้องมีนะครับสำหรับ เพจแล้วก็ช่องธรรมะดีๆจาก หลวงตาสินทรัพย์ครูบาฉ่ายครูบาทุยแม่ชีเจิ้นแล้วก็หลวงตาหน่อยนะครับก็สำหรับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามแล้วก็การกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกๆเพจในวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์สำคัญนะครับ เป็นกำลังหลักที่จะเผยแผ่พระธรรมคำสอน ในการฝึกอานาปานสติเพื่อการหลุดพ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจหลักๆเลยก็คือพระสิ้นคิดนะครับพระสิ้นคิดหลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโมแล้วก็ช่องของเราYouTube ครูบาฉ่ายคัมภีรปัญโญ ช่องมีเรื่องกับแสงเอกพระสิ้นคิด แม่ชีเจิ้นลูกพระสิ้นคิดแม่ชีเจิ้นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เพจหลวงตาอานาปานสตินะครับ อยู่กับลมแล้วก็มีอีกเพจย่อยๆหลายๆเพจเลยนะครับที่ เผยแผ่นะครับคำสอนของหลวงตาสินทรัพย์แล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์สำหรับวันนี้ฝากไว้ไม่ให้คิดสวัสดีครับ อะไรเนาะที่ว่า เดี๋ยวคิดก่อน กำลังจะพูดอะไรนี่แหละลืม <laughs> เดี๋ยวก็ไปตัดออก